เครื่องกรองน้ำเครื่องทำน้ำร้อนและทำน้ำเย็นในตัวเดียวกัน Philips Water ไม่ต้องต่อท่อน้ำไม่ต้องเดินสายไฟให้ยุ่งยากนะครับแค่เสียบปลั๊กก็ใช้ได้เลย ด้านหลังเป็นถังเก็บน้ำแบบถอดได้มีไส้กรองในตัว หรือจะเอาน้ำมาเติมจากข้างบนแบบนี้ก็ได้ เลือกปริมาณน้ำในแก้วที่ต้องการจะกดได้ ส่วนน้ำร้อนเนี่ยเราเลือกได้สามอุณหภูมินะครับ น้ำร้อนเนี่ยร้อนทันใจเลยทีเดียวแต่น้ำเย็นเนี่ยต้องรอเวลาสักหน่อย ถ้าต้องการน้ำเย็นให้กดปุ่มเกล็ดน้ำแข็งให้มีไฟขึ้นตรงนี้ครับแล้วรอจนไฟหยุดกระพริบ ที่หน้าจอเขาจะบอกว่าน้ำข้างในตอนนี้ความเย็นเท่าไหร่ อย่างตอนนี้เขาบอกว่าน้ำที่ทำได้คือยี่สิบสี่องศาครับ ถ้าเรารอสักหน่อยเนี่ยเขาสามารถทำน้ำได้เย็นสุดแปดองศาครับ เลือกปริมาณน้ำที่ต้องการแล้วก็แค่กดปุ่ม น้ำร้อนได้น้ำเย็นได้กรองน้ำได้ใครอยากได้ก็กดในตะกร้าครับ